ผ้าไมโครไฟเบอร์ ถูและซับสิ่งสกปรกได้อย่างสะอาดหมดจด ตัวถังปั่นมีแรงปั่นและแปรงสำหรับทำความสะอาด ให้ผ้าถูสะอาดและมีความชุ่มที่พอดีกับการใช้ถูพื้น
เป็นการรีดน้ำให้แห้งหมาดๆด้วยค่ะ เวลาถูพื้นจะได้ไม่เฉอะเนาะ ไม่เฉอะค่ะ ไม่เฉอะ โอเค สวัสดีค่ะ เมื่อเห็นหน้าน้องออนนะคะ แน่นอนว่าเราต้องมีอุปกรณ์ล้ำๆนำสมัย มาแกะกล่องรีวิวให้ดูกันอีกเช่นเคยนะคะ แต่ว่าก่อนอื่นเลยอย่าลืมกดไลค์นะคะ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยค่ะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ เพื่อจะได้แจ้งเตือนเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆก่อนใครค่ะ และวันนี้นะคะ ออนจะมาแนะนำนวัตกรรมใหม่แห่งการถูพื้น ซึ่งจะทำให้คุณผู้ชมลืมการถูพื้นแบบเดิมๆไปได้เลยค่ะ
ทุกคนเบื่อและเหนื่อยไหมคะกับการถูพื้นแบบเดิมๆ ต้องใช้น้ำสกปรกมาถูพื้นวนซ้ำๆ อือหือ ทั้งสีและทั้งกลิ่นติดผ้ามาด้วย หรือว่าต้องเหนื่อยกับการออกแรงถูพื้น การถูพื้นแต่ละทีก็ทิ้งคราบน้ำเอาไว้ เพราะว่าผ้าถูเปียกชุ่มเกินไป บางมุมก็ดูถูลำบาก อย่างเช่นใต้โต๊ะหรือว่าใต้โซฟา
เจ้าตัวที่ออนกำลังพูดถึงนะคะ นั่นก็คือเจ้าไม้ถูพื้นอัจฉริยะ JOYBOS Square Suspension Mop ตัวนี้นี่เองค่ะ เดี๋ยวเรามาแกะกล่องดูพร้อมกันเลยดีกว่าค่ะ ว่าทำไมเจ้าไม้ถูพื้นนะคะ ตัวนี้ถึงเป็นที่นิยมกันมากในตอนนี้ เราไปดูพร้อมกันเลยค่ะ นี่ เปิดออกมานะคะ เราก็จะเจอกับ ด้ามนะคะ ด้ามจับสำหรับถูพื้นนะคะ อันนี้ทำมาจากสแตนเลสเนาะ ก็สามารถกันสนิมได้ มีมาให้อยู่สามท่อนนะคะ ต่อมาเป็นตัวแป้นสำหรับถูพื้นค่ะ ตรงนี้จะเป็นทรงสี่เหลี่ยมนะคะ แล้วก็มีตีนตุ๊กแกนะคะสำหรับเอาไว้ติดผ้าถูพื้นนั่นเองค่ะ ต่อมาเป็นผ้าถูพื้นแบบไมโครไฟเบอร์นะคะ ตัวนี้สามารถเก็บเส้นผมนะคะ แล้วก็ฝุ่น แล้วก็สามารถซึมซับน้ำได้ดีเลยค่ะ แถมมาให้สองอันเลย นี่มีเป็นอะไหล่ด้วย ต่อมาเป็นตัวไฮไลท์ของไม้ถูพื้นตัวนี้เลยก็คือเป็นถังปั่นนะคะ ตัวนี้จะเป็นทรงสี่เหลี่ยมนะคะ แล้วก็จะมีช่องนะคะสำหรับแยกน้ำดีแล้วก็น้ำเสียด้วยค่ะ ตรงนี้นะคะจะเป็นรูเอาไว้สำหรับเติมน้ำแล้วก็เติมน้ำยาค่ะ ก็จะทำให้ง่ายต่อการเติมน้ำยาถูพื้นลงไปนะคะ ไม่หกเลอะเทอะด้วย ตรงนี้ถ้าเกิดสังเกตดีๆนะคะ จะมีขนแปรงนะคะ เล็กๆตรงนี้เอาไว้สำหรับปั่นไม้ม็อบนะคะ จะทำให้เศษฝุ่นนะคะ หรือว่าสิ่งสกปรกต่างๆ ที่ติดกับไม้ม็อบนะคะ หลุดออกแล้วก็เป็นการรีดน้ำให้แห้งหมาดๆด้วยค่ะ เวลาถูพื้นจะได้ไม่เฉอะเนาะ ไม่เฉอะค่ะ ไม่เฉอะ โอเค ต่อไปเป็นคู่มือนะคะ อันนี้คู่มือแถมมาในกล่องเป็นภาษาจีนค่ะ ซึ่งอ่านไม่ออกนะคะ ก็โอเคแปะไว้ก่อนแล้วกันเนาะ เอาล่ะ เดี๋ยวเราไปประกอบไม้ถูพื้นกันเลยดีกว่าค่ะ เริ่มจากด้ามนะคะ อันนี้ด้ามเขาจะให้มาสามท่อนเนาะ อันนี้น่าจะเป็นท่อน ท่อนกลาง อ่า เราก็โทษทีเอาตัวนี้มาก่อน เอาท่อนบนกับท่อนกลางมาหมุนต่อกันนะคะ อันนี้น่าจะเป็นท่อนล่างนะคะ เพราะว่ามีตัวล็อกอยู่ด้านล่างเนาะ แล้วก็ติดกับตัวแป้นถูพื้นไปเลย หมุนให้สนิทนะคะ อ่า พอติดเสร็จแล้วเราก็ต้องติดผ้าลงไปด้วยนะคะ ตรงนี้จะมีตีนตุ๊กแกเนาะ ก็ติดไปให้พอดี แบบนี้เลย อ่า เดี๋ยวเรามาเช็คกันอีกนิดนึงว่าเรียบร้อยไหม อ่า ตรงนี้ยืดได้เรียบร้อยนะคะ เห็นไหมคะว่าใครๆก็ทำได้ง่ายๆนิดเดียวเองค่ะ เห็นไหมคะว่าขั้นตอนการประกอบง่ายนิดเดียวค่ะ เดี๋ยวเราไปลองใช้งานจริงกันเลยดีกว่าค่ะ แต่ก่อนอื่นออนต้องขอย้ำจุดเด่นของไม้ถูพื้นจอยบอร์ดนะคะ ซึ่งมีถังปั่นที่มีพลังปั่นแรงมากๆ ขนาดที่ว่าผ้าเกือบแห้งเลยทีเดียว และถังตัวนี้นะคะ สามารถแยกน้ำดีและน้ำเสียออกจากกันได้ ทำให้เราไม่ต้องใช้น้ำสกปรกที่อยู่ในถังนะคะ ถูพื้นซ้ำวนไปวนมาค่ะ ในการถูพื้นแบบปกตินะคะ เราจะต้องใช้น้ำ สิบสามถึงยี่สิบ ลิตรเลยค่ะ แต่ว่าเจ้าถังตัวนี้นะคะ เราใช้น้ำในการถูพื้นแค่ หนึ่ง ลิตรเท่านั้นเองค่ะ ทำให้เดือนเดือนหนึ่งนะคะ เราประหยัดค่าน้ำในกระเป๋าตังค์ไปเยอะเลยนะอยากรู้แล้วใช่ไหมคะว่าเจ้าไม้ถูพื้นนี้ทำงานยังไง เดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันเลยค่ะ ไปเลย
อย่างที่ออนเคยแนะนำไปแล้วเบื้องต้นนะคะ ว่าเราสามารถเติมน้ำยาในช่องที่เขาเตรียมมาให้ได้เลยทำให้สะดวกและไม่หกเลอะเทอะด้วยค่ะ จากนั้นก็เติมน้ำเข้าไปในส่วนที่เป็นที่เก็บน้ำดีเลย ใช้น้ำแค่หนึ่งลิตรก็พอค่ะ เติมน้ำเสร็จแล้วเราก็นำไม้ม็อบมาวางให้ตรงกับแกนล็อกของไม้ถู การกดไม้ม็อบลงให้หมุนช้าๆ คือการซักน้ำค่ะ เอาล่ะ เดี๋ยวเรามาลองถูกันเลยดีกว่าค่ะ โอ้โห คราบออกง่ายมากค่ะ ผ้าไมโครไฟเบอร์ ถูและซับสิ่งสกปรกได้อย่างสะอาดหมดจด ตัวถังปั่นมีแรงปั่นและแปรงสำหรับทำความสะอาด ให้ผ้าถูสะอาดและมีความชุ่มที่พอดีกับการใช้ถูพื้น เมื่อเราต้องการทำให้ผ้าแห้งจะต้องกดไม้ให้เร็วขึ้น จนมีสัญลักษณ์สีส้มปรากฏขึ้นมา เมื่อเราทำการซักผ้าเสร็จแล้วนะคะ ผ้าถูพื้นก็กลับมาสะอาดเหมือนเดิมเลยค่ะ อืม เห็นไหมคะว่าผ้าไม่เปียกจนเกินไปค่ะ ตัวถังอย่างที่บอกคือสามารถแยกน้ำดีและน้ำเสียได้ ไม่ต้องกังวลว่าจะต้องใช้น้ำสกปรกมาวนๆซ้ำๆนะคะ การเทน้ำออกมาง่ายมากค่ะ แค่ดึงจุกก็ทิ้งน้ำเสียออกมาได้เลย โดยที่น้ำดียังสามารถเหลือไว้ใช้สำหรับครั้งต่อไปได้อีก เป็นไงคะ ดีสุดๆไปเลยค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะกับเจ้าถังปั่นและไม้ถูพื้นอัจฉริยะ JOYBOS อันนี้ เชื่อว่าหลายๆ คนคงอยากมีไว้ติดบ้านแล้วละสิ หากใครสนใจนะคะ สามารถสั่งซื้อกับทางบริษัท ORRO HOME ได้โดยตรง ตามเบอร์โทรแล้วก็ที่อยู่เพจที่ขึ้นตามนี้นะคะ ติ๊ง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  สำหรับวันนี้ออนขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆก่อนใคร สวัสดีค่ะ